อาหารมื้อหนึ่งนะ เราก็ กินไม่ค่อยมากนะ ถ้าดูดูไปแล้วนี่มันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ แต่ถ้ารวมกันทุกวันทุกวัน ตลอดทั้งชีวิตนี่ มันมีจำนวนมหาศาลนะ มีคน ประมาณว่าคนเราเนี่ยกินอาหารเนี่ย ตลอดทั้งชีวิตเนี่ยถ้าคิดเป็นน้ำหนักก็ประมาณ หกสิบตันนะ หกสิบตันก็ หกหมื่น กิโล หรือเปรียบเหมือนกับ น้ำหนักเท่ากับรถเล็กคันเล็กๆเนี่ยหกสิบคัน ตลอดทั้งชีวิตนะ หกหมื่น ตันนะที่เรากินเข้าไปเนี่ย ใส่ท้องเรา ใส่ปากของเราเนี่ย ถ้าตัดเอา สิ่งที่เป็นของเสียที่เราขับถ่ายออกไปเนี่ย ในรูปอุจจาระปัสสาวะเหงื่อ สมมุติว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะ เหลือ ห้าหมื่น นะ สี่พัน กิโล ที่อยู่ในร่างกายของเรา ไอ้ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยมันก็ ไม่ได้ไปไหนนะก็ถูกใช้สร้าง เนื้อเยื่อ นะ กลายเป็นเลือดกลายเป็นกล้ามเนื้อกลายเป็นกระดูกกลายเป็นอวัยวะต่างๆของเรา นะ รวมทั้งเซลล์รวมทั้ง เม็ดเลือดนะ พูดง่ายคือว่า ไอ้ห้าหมื่นสี่พันกิโลนะ มันก็ถูกสร้างมาเป็นร่างกายของเรา สมมติว่าคนเราเนี่ยนะ หนักประมาณ ห้าสิบสี่กิโล ไอ้ห้าหมื่นสี่พันกิโลที่มัน สร้างเป็นร่างกายของเราเนี่ย มันก็เทียบได้กับ นะ สร้างร่างกายของเราเนี่ย หนักห้าสิบสี่กิโลเนี่ย ประมาณ พันครั้ง หรือว่าพันร่างกายนะ ตลอดทั้งชีวิตนะ อาหารที่เรากินเนี่ยมันจะสร้างเป็นตัวเราเนี่ยเป็นร่างกายของเราเนี่ย หนึ่งพันครั้ง และสมมุติว่าคนเรามีอายุแปดสิบปีใช่ไหม ร่างกายที่สร้างมา หนึ่งพัน ครั้งเนี่ย ถ้าเอาแปดสิบหารเนี่ยก็แปลว่า มีร่างกายที่สร้างใหม่เนี่ย ของเราเนี่ย ประมาณสิบสองครั้ง ต่อปีนะ เรามีร่างกายใหม่เนี่ยที่อาหารถูกใช้เพื่อสร้าง สิบสองครั้งนะในหนึ่งปี อันนี้แบบ พูดแบบหยาบๆนะ เพราะจริงๆเนี่ย ตอนที่เราเริ่มกินอาหารครั้งแรกเนี่ยเราก็อายุอาจจะอายุประมาณสักไม่กี่เดือน ตอนนั้นก็หนักแค่ สองถึงสาม กิโล แต่ว่าเราสมมุติเลยนะว่าเนี่ย เอาเริ่มต้นที่ว่าเราหนักห้าสิบสี่กิโล แล้วอาหารที่เรากินเนี่ยนะ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเนี่ย มันก็ เอาไปใช้สร้างร่างกายของเราเนี่ย หนึ่งพัน ครั้งหรือ หนึ่งพัน ร่าง แปดสิบ ปี ในแปดสิบปีก็แปลว่า ร่างกายเราถูกสร้างใหม่เนี่ย นะประมาณสิบสองครั้งต่อปี หรือว่าสร้างใหม่เนี่ยเดือนละครั้ง นั่นก็หมายความว่า ร่างกายของเราเมื่อเดือนที่แล้วกับเมื่อเดือนนี้มันคนละร่างนะ มัน ไอ้ร่างเก่าเมื่อเดือนที่แล้วมันก็สลายหายไป แล้วมันก็เกิดร่างใหม่ขึ้นมาเพราะอาหารที่เรากิน แต่จริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสร้าง ร่างกายของเราทีละนิดทีละหน่อยนะ มันไม่ได้สร้างทีเดียวพรวดพราดเป็นร่างกาย เต็มตัว มันค่อยๆสร้าง ค่อยๆสร้างวันละนิดวันละหน่อย นะชั่วโมงละนิดละหน่อย ทดแทน ส่วนที่เสื่อมไปส่วนที่เสียไป เม็ดเลือดเก่าตายไปเม็ดเลือดใหม่สร้างขึ้นมา หนังเก่าตายไปหนังใหม่ก็สร้างขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ผมร่วงไปก็สร้างผมใหม่ขึ้นมา ทุกอย่างนะในร่างกายเราเนี่ยมันค่อยๆสร้างทีละนิดทีละหน่อย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นร่างใหม่ อยู่ จะเรียกว่าทุกขณะเลยก็ว่าได้ ร่างกายของเราเมื่อวานนี้กับร่างกายของเราวันนี้มันก็คนละร่าง เพราะว่า เมื่อวานนี้ก็มีบางส่วนตายไป แล้วก็ มีบางส่วนที่สร้างขึ้นใหม่ นะโดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเซลล์เป็นเม็ดเลือด อย่างเขาว่าเนี่ยในคนเราเนี่ย มันมีเซลล์ในร่างกายตายเนี่ย วันละห้าหมื่นถึงแสนล้านเซลล์นี่อย่างน้อยนะ ไอ้ที่ตายไปมันก็มีการสร้างใหม่ขึ้นมาด้วยอาหารที่เรากิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ว่าเรามีร่างเก่าแล้วก็ร่างใหม่เนี่ย ในแต่ละเดือนเนี่ย ที่จริงมันก็ยังเป็นการมองแบบหยาบๆ เพราะว่าการสร้างร่างใหม่ทดแทนร่างเก่า หรือว่าการสร้างอวัยวะเนื้อเยื่อใหม่แทน อวัยวะเนื้อเยื่อเก่า สร้างเม็ดเลือดใหม่แทนเม็ดเลือดเก่านี่มันเกิดขึ้น เรียกว่าทุกชั่วโมงทุกนาที ทุกวินาที เพราะฉะนั้นเพียงแค่บอกว่าเนี่ยร่างของเราเมื่อเดือนที่แล้ว กับเดือนนี้ มันคนละร่างนี่มันก็ยังหยาบอยู่นะมันต้องพูดว่าเนี่ย แม้กระทั่งร่างของเราเมื่อวานนี้กับวันนี้มันก็คนละร่าง หรือว่าร่างของเราเมื่อชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้มันก็คนละร่าง ร่างของเราเมื่อ นาทีที่แล้วกับนาทีนี้ก็คนละร่าง เพราะว่า มันมีบางส่วนตายไปมีบางส่วนที่สร้างใหม่ อยู่ที่ว่าเราจะสังเกตเห็นหรือเปล่า ผู้อย่างนี้คือว่าการ ร่างของเราเนี่ยนะแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยมัน มันไม่ใช่ร่างเดิมนะ มันเป็นร่างใหม่ มันเป็นการเปลี่ยนแปลง อย่างช้าๆนะ อันนี้ก็เรียกว่าจึงพูดได้ว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยจึงบอกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพราะเวลาบอกว่าร่างกายเป็นตัวเป็นตนนี่มันหมายคือหมายถึงการมองร่างกายนี้เป็นเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่ง นะ แล้วก็คงที่ด้วย แต่ที่จริงร่างเราเนี่ยมันไม่คงที่เลย แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงในรูปเป็นแท่งเป็นแท่งด้วยมันก็ค่อยเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด เหมือนกระแสน้ำนะ เปลี่ยนเหมือนกระแสน้ำ กระแสน้ำเนี่ยนะที่มันไหลผ่านหน้าเราเนี่ย แต่ละนาทีแต่ละนาทีแต่ละวินาทีเนี่ยมันเป็นน้ำใหม่ น้ำที่ผ่านหน้าเราเนี่ยนาทีที่แล้วกับนาทีนี้มันคนละน้ำกัน วินาทีที่แล้วกับวินาทีนี้ มันก็ เป็นน้ำ ที่ต่างกัน จึงมีคนบอกว่าเนี่ยคนเราไม่สามารถที่จะ เอาเท้าจุ่มน้ำเนี่ยในแม่น้ำเนี่ย ไม่สามารถจะเอา เท้าจุ่มแม่น้ำสายเดิมได้เนี่ยสองครั้ง เราไม่สามารถจะเอาเท้าจุ่มน้ำในแม่น้ำสายเดิมได้สองครั้ง เพราะว่าตอนที่เรา จุ่มครั้งแรก กับตอนที่เราจุ่มครั้งที่สองเนี่ย มันเป็นแม่น้ำคนละสายแล้ว เพราะว่ามัน มีน้ำใหม่มาแทนที่น้ำเก่า ก็เหมือนกับเทียนนะเทียน ที่กำลังจุดนะ เป็นเปลวเนี่ยเทียนเมื่อ ชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้ก็เป็นคนละเล่ม นาทีที่แล้วกับนาทีนี้ก็เป็นคนละเล่ม แต่ว่าเราดูเหมือนว่าเป็นอันเดียวกันเป็นเล่มเดียวกันเพราะว่ามันมีความสืบเนื่อง ความสืบเนื่องนี้เขาเรียกเป็นความสืบเนื่องแบบเป็นกระแส ที่ว่าเทียนนี่ไม่ใช่ตัวตนก็เพราะนี้แหละเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ย นะ มันเป็นความตืบสืบเนื่อง ของเก่า แล้วมาเป็นใหม่ และใหม่ก็กลายเป็นเก่า เวลาเราบอกว่าสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเช่นว่าร่างกายนี่ไม่ใช่ตัวตนเนี่ยก็หมายความว่าร่างกายเนี่ย ที่มันไม่ใช่ตัวตนเพราะมันเป็นกระแส นะ มันเหมือนกับ จุดเนี่ย จุดเล็กๆเนี่ยที่มาต่อๆกันต่อๆกันเนี่ย ถ้าเรามอง รวมๆก็เห็นเป็นเส้น แต่ที่จริงมันไม่ใช่เส้นนะมันเป็นแค่จุด ต่างๆที่มาต่อกัน เส้นนี่มันเป็นแค่สมมุตินะที่ใช้เรียกจุด ที่อยู่ติดๆกันเนี่ย เส้นนี้เป็นสมมุตินะ แต่จริงๆเนี่ยมันก็คือจุดหลายๆจุดที่มาเรียงกัน มันต่อเนื่องกันเนี่ย จนกระทั่งมองว่าเป็นตัวเป็นตนแต่ที่จริงแล้วเป็นกระแส ร่างกายเราเนี่ยนะมันมีความสืบเนื่องกันเป็นกระแสนะแต่เราเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นแท่งเป็นดุ้น นะอันนี้เพราะว่า เรา สายตาเรามองไม่ละเอียดพอ แต่ถ้าเราพิจารณาอย่างที่ว่ามาเนี่ยนะเราก็จะเห็นเลยนะว่า ร่างกายเราเนี่ยมันมีการเกิดดับเกิดดับ อยู่ตลอดเวลา ร่างกายเก่าตายไปร่างกายใหม่สร้างขึ้นทีละนิดทีละนิด มันดำรงอยู่แบบเป็นกระแสนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เช่นเดียวกับสิ่งต่างๆ ไม่ใช่เฉพาะร่างกายนะแต่ข้าวของด้วยรวมทั้ง รูปธรรมและนามธรรมด้วยนามธรรมเช่นความคิดและอารมณ์เนี่ย ที่ว่ามันไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนเพราะมันเป็นกระแสนะ มันเกิดดับเกิดดับทียิบ จนดูเหมือนว่ามันเป็นก้อน อยู่ในความรู้สึกของเราเนี่ย เป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวันเป็นวันแต่ที่จริงไม่ใช่ มันเกิดดับเกิดดับทียิบ แต่เป็นเพราะเราไม่ ไม่สังเกตไม่ละเอียดพอเราก็เลยเห็นมันเป็น ก้อนอารมณ์ นะ แล้วเราก็เลยไปทักทึกทักว่ามันเป็นตัวเป็นตนนะ งั้นถ้าเรามองแบบนี้เนี่ยเราก็จะพบว่าเนี่ยรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน มันดำรงอยู่แบบเป็นกระแส ที่มีความสืบเนื่องเกิดดับเกิดดับ งั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันก็จะรู้ว่า มันไม่มีอะไรที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ ว่ามันแปรเปลี่ยนไปตลอด งั้นถ้าเรามองความจริง นะแบบนี้บ้างเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเป็นตัวเป็นตนให้ยึดถือได้เลย เพราะว่ามันเกิดดับเกิดดับแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรม ให้เวลาเรากินอาหารลองพิจารณาดูเถอะนะอาหารที่เรากินเนี่ย หกหมื่นกว่ากิโล หรือหกสิบตันตลอดทั้งปีเนี่ย นะ มันไม่ได้หายไปไหนนะ มันก็อยู่ในร่างนี้แหละแต่มันสร้างร่างใหม่ตลอดเวลา จึงพูดได้ว่าเนี่ย ร่างของเรา เมื่อวานนี้กับวันนี้ชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้นาทีที่แล้วกับนาทีนี้ คนละอัน และนี่แหละคือ เหตุผลว่าทำไมร่างกายจึงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ มันเป็นแค่กระแส เราเตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆาตุโยภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทางสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ